เล่นตัวโดรน เค เค ที Pro สองกล้องเซ็นเซอร์พื้นนะครับ แล้วบินพร้อมๆกันไปเลยนะฮะ หกเจ็ดลำไปเลยว่ามันเล่นง่ายจริงไหม เอ้ามาลองดู นี่ นี่นะครับผม โอ้โหนะฮะ พี่โยจะบินโดรนทีเดียวนะฮะ หลายๆลำให้ดูเลยนะครับ ว่าตัวเซ็นเซอร์ใต้ท้องนะฮะ เอาอยู่ไหมเราพี่ดูตอนนี้นะครับว่าลมแรงมากเลยนะครับ ดูนะฮะว่าลมแรงมากเลยนะฮะเป็นยังไง นี่นั่งกินมาม่าเลย เอามาม่ามา เจ๋งจริงไหมครับ ลมแรงอย่างนี้นะฮะ นั่งทานมาม่าไปด้วยครับ นั่งไปทานมาม่าไปได้เลยครับ อืม เป็นยังไง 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 ดูลม ลมก็แรง ดูลมก่อน อืม ไม่ต้องรีบมันมีเซ็นเซอร์ ไม่ต้องรีบ เขามีเซ็นเซอร์ใต้ท้องนะครับ ทำให้บินนิ่งขึ้น
อืม
ดูลม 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 เอาอยู่ไหม ดูลม อืม เรียบร้อย ตัว เค เค ที Pro สองกล้องมีเซ็นเซอร์ใต้ท้องนะฮะ มันเลยสแกนพื้นลอยตัวได้แบบนี้นะฮะ เอาลมอยู่เลยนะฮะ ใครเป็นมือใหม่แนะนำรุ่นนี้ และตัวนี้มีความแรงสาม speed เดี๋ยวผมเล่นให้ดูครับ อ่าลำนู้นนะฮะ อ่า speed หนึ่งก่อน speed ที่หนึ่งนะครับ speed สอง speed สอง speed สามเพิ่มความเร็วครับผม นี่นะฮะ เห็นไหม เอาขึ้นสูงหน่อย ขึ้นสูงหน่อยนะฮะ สามารถเล่นโฉบได้เลยนะทุกคนนะฮะ เล่นเพลินได้เลยนะครับลำนี้ สองอ้าวสามนี่ speed สามอยู่นี่ <laughs> นะฮะ เอาฝึกเล่นกันได้นะฮะทุกคน บอกเลยว่าฝึกเล่นกันได้ อ่ะ ดูนะครับ เดี๋ยวพี่โยเอาโดรนลงจอด เอาโดรนลงจอดด้วยระบบ auto landing นะฮะ กดแค่ทีเดียวนะครับผมปึ้ม หารันเวย์ให้ลงได้ ดูครับ หารันเวย์ให้ลงนะฮะ บังคับทิศทางได้เลย เอามาลงไว้ตรงหน้าได้เลย นี่ นี่ แบบนี้นะครับ อ่ะ ท่านใดสนใจนะครับ จะสั่งซื้อนะครับผม กดส่งข้อความได้